สวัสดีครับ ผมบุชนะครับจากบริษัท W Design and Construction นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่หน้างานเราแวะมาตรวจไซต์งานกันนะครับ วันนี้จะเปิดคลิปด้วยคำถามที่ว่าทำไมราคาของงานต่อเติมถึงแพงกว่างานสร้างบ้าน ในงานสร้างบ้านส่วนใหญ่หลาย ๆ ที่แล้วกันนะครับ หลาย ๆ เจ้าเนี่ยก็จะทำราคาเป็นราคาต่อตารางเมตรใช่ไหมครับ แต่ว่างานต่อเติมเนี่ยถ้าทำเป็นราคาต่อตารางเมตรเนี่ยผมบอกเลยว่าเสี่ยงที่จะขาดทุนมาก ๆ ปัจจัยหลักที่ทำให้งานต่อเติมเนี่ยมีราคาสูงกว่างานสร้างบ้านใหม่นะครับ หลักๆก็คือ สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ งานต่อเติมเนี่ยเป็นงานที่จะต้องแก้ไขนะครับ เป็นงานที่ต้องเจอปัญหาแล้วก็แก้ไขเป็นหลักเลย เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ เวลาเราสร้างบ้านเนี่ยเราสร้างในพื้นที่โล่ง การทำงานมันย่อมที่จะง่ายกว่านะครับอยู่แล้วทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะงานระบบต่างๆ หรือการถมดิน การ ขนของ การมีรถเข้าออกทุกอย่างมันง่ายหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นงานต่อเติมเนี่ยคุณนึกภาพนะบ้านมาเป็นหลังแล้ว มีรั้วมีอะไรหมดแล้ว แล้วมีพื้นที่ต่อเติมอยู่นิดนึง บางที่กว้างแค่เมตรห้าสิบแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะมีระยะอยู่ประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับ หรือถ้ามากกว่านั้นอ่ะโอเคก็ง่ายกว่าเดิมนิดนึง มันก็จะมีปัญหาให้เราแก้ไขในระหว่างที่เราทำการต่อเติมนะครับ เช่น งานระบบสุขาภิบาลที่อยู่ใต้ดิน ท่อน้ำทิ้งต่างๆ ที่ออกมาจากตัวบ้าน หรืองานระบบน้ำประปาที่เข้าไปภายในตัวบ้าน หรืองานระบบสุขาภิบาลน้ำทิ้งต่างๆ ที่มักจะอยู่แนวติดกับรั้วโครงการนะครับ มันก็จะมีงานแก้ไขระบบต่างๆ พวกนี้ให้เราต้องเจอกันในทุกๆหน้างานนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามันมองไม่เห็น มันเป็นสิ่งที่อยู่ใต้ดิน ก็จะต้องแก้ไขเป็นเคส by เคสเลย บางโครงการก็มีงานระบบสุขาภิบาลที่เป็นงานเขียนแบบไว้ให้บางทีเรารื้อเราขุดดินมา มันก็ไม่ตรงเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการแก้ไขระบบต่างๆ พวกนี้ภายในหน้างาน ซึ่งบางทีก็ค่อนข้างยาก ส่วนงานสร้างบ้านเนี่ยมันสร้างในพื้นที่โล่ง ออกแบบมายังไงสร้างตามแบบได้เลย ก็จะเป็นความแตกต่างกันระหว่างงานต่อเติมกับงานสร้างบ้านนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อราคา อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็เป็นผลพวงมาจากข้อแรกก็คือ พอเราทำงานในพื้นที่ที่แคบนะครับ มันจะมีผลต่อค่าแรงช่าง เพราะว่ามันจะทำยากขึ้น แม้กระทั่งการขนรถตอกเสาเข็มเข้ามาตอกเนี่ย มันทำยากขึ้น ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราตอกเข็มในพื้นที่โล่งๆเนี่ย แน่นอนว่ามันได้ราคาที่ถูกที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราตอกเข็ม ต้องเอารถตอกเสาเข็มเนี่ยผ่านตัวบ้านนะครับ แล้วตัวบ้านที่เราผ่านเนี่ยเป็นประตูที่มีความกว้างแค่ แปดสิบ เซน รถตอกเข็มไม่สามารถเข้าได้ ก็เกิดปัญหาอีกถูกไหมครับ มันก็จะต้องมีการแก้ไขในหน้างานต่างๆ นานา หรือบางที่โชคดีหน่อย ประตูกว้าง รถเสาเข็มเข้าไปตอกได้ แต่ก็อย่าลืมว่าก็จะต้องมีการ protection อีก เพื่อไม่ให้พื้นกระเบื้องภายในบ้านเนี่ยเสียหายเป็นรอย หรือว่ารางเฟรมประตูของอลูมิเนียมเป็นรอยขึ้นมาได้ มันจะต้องมีการ protection ตั้งแต่เอารถตอกเสาเข็มเนี่ยผ่านเข้ารั้วคุณแล้ว ในส่วนนี้มันก็จะมีความรับผิดชอบต่างๆ ที่บริษัทหรือผู้ที่เข้ามาต่อเติมบ้านให้ลูกค้าเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นราคา การตอกแค่นี้มองเห็นภาพง่ายๆเลยว่ามันต่างกันละ ตอกในพื้นที่โล่งแบบสร้างบ้านราคาถูกแน่นอน ตอกในพื้นที่แคบแบบงานต่อเติม ราคาย่อมสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ ความรับผิดชอบมันสูงกว่าด้วย พื้นที่ที่แคบนะครับก็เป็นปัจจัยที่สองที่ทำให้ราคาของการต่อเติมบ้านเนี่ยสูงกว่างานสร้างบ้านนะครับ ปัจจัยข้อที่สามนะครับก็คือปริมาณงาน งานต่อเติมเนี่ยไม่ใช่โครงสร้างหลักของการอยู่อาศัยนะครับ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เข้าไปเสริมให้กับโครงสร้างที่เป็นบ้านเป็นเมนหลักของเรา ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ คุณสร้างบ้านในพื้นที่โล่ง หนึ่งร้อย ตารางเมตร คุณมีพื้นที่ให้เก็บสโตร์เก็บของได้ง่ายๆ คุณต่อเติมบ้านพื้นที่ สิบ ตารางเมตร คุณไม่มีพื้นที่ในการเก็บของทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะต้องสั่งของเข้ามาเป็นล็อตเป็นล็อตตามงานที่คุณทำ เพราะว่าเราจะไม่มีที่วางของได้มากมายขนาดนั้น พื้นที่มันค่อนข้างแคบ เราก็ต้องซื้อของทยอยซื้อเข้ามา อันเนี้ยมูลค่ามันต่างกัน หนึ่ง คุณซื้อน้อยเนี่ย ราคามันย่อมสูงกว่าการที่เราซื้อปริมาณเยอะ อย่างสร้างบ้าน คุณสร้างเป็น สิบ หลังเลย คุณเทคอนกรีต คุณเทเป็นร้อยคิวอย่างเงี้ย สร้างห้องต่อเติม เททีแค่ สาม คิว สี่ คิว นะครับ ราคาเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้ว มันก็จะมีผลต่อราคาของทุกๆอย่างนะครับ ที่เราเอามาทำการสร้าง ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าทุกอย่างจริงนะครับ มีผลต่อราคา ยิ่งบริษัทเราอ่ะ อย่างบริษัทผมนะครับ เราไม่ได้สร้างเดือนหนึ่งแบบ โอ้โห ห้าสิบ หลัง ร้อยหลังขนาดนั้น เราไม่ใช่บริษัทใหญ่ขนาดนั้น เราสร้างเดือนหนึ่งเนี่ยแค่หลังสองหลัง ผมบอกเลยว่าปีหนึ่งผมรับไม่เกิน สิบ งานด้วยซ้ำไป เพราะว่าเราต้องการที่จะจำกัดให้ดูแลงานได้อย่างทั่วถึง และงานออกมาดีมากที่สุด เราก็เลยยังไม่อยากที่จะขยายทีมนะครับ อยากทำแค่นี้แหละ สเกลเล็กๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อราคา เราไม่สามารถสต็อกของในปริมาณที่เยอะๆได้ ทำให้ราคาที่เราซื้อเนี่ยมันก็เป็นราคาที่ standard หรือของบางอย่างเราอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าทั่วไปนิดนึง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลที่จะทำให้ราคามันถูกลง แล้วคิดต่อตารางเมตรใกล้เคียงกับงานสร้างบ้าน ซึ่งเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเลยในเรื่องต้นทุน รวมไปถึงการขนส่งด้วยนะครับ อย่างถ้าเป็นงานสร้างบ้านมีพื้นที่ store สั่งของทุกอย่างมากองไว้ได้เลย แต่ถ้างานต่อเติมเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่มีพื้นที่ในการวางของ อย่างมากสุดเนี่ยถ้าเป็นบ้านเดี่ยว เราสั่งทรายมากองเนี่ยก็แทบจะเต็มพื้นที่แล้ว เราจะต้องสั่งของมาลงเป็นล็อตเป็นล็อตในแต่ละงาน ตั้งแต่งานโครงสร้างงานสถาปัตย์ต่างๆ มันก็จะมีปัจจัยในเรื่องค่าขนส่งต่างๆอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยงานต่อเติมไม่สามารถคิดราคาต่อตารางเมตรได้นะครับ เราอาจจะรู้ราคาต่อตารางเมตรได้จากสถิติงานที่เราเคยทำมา อย่างเราเนี่ยเราก็คอยเช็คนะสถิติว่าปีที่แล้ว สอง ปี สาม ปีที่แล้วเนี่ยราคาเราเฉลี่ยแล้วต่อตารางเมตรเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่สำหรับคนที่ทำเป็นห้องสำหรับคนที่ทำแค่พื้นกับหลังคาที่เป็นลักษณะเทอเรสราคาต่อตารางเมตรมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ งานต่อเติมต้องบอกเลยว่าต่อให้ทำเป็นร้อยตารางเมตรเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ต่อตารางเมตรนะ อันนี้จากสถิติที่เราเคยทำมาเลย ที่ผมกล่าวมาก็เป็นที่มาของราคานะครับว่าทำไมงานต่อเติมเนี่ยราคามันสูงกว่างานสร้างบ้าน ผมยกตัวอย่าง การเสนอราคาของบริษัทเราแล้วกันนะครับ ก็คือเวลาเราเสนอราคาเนี่ยเราไม่สามารถถอดเป็น บี โอ คิว ที่เป็นรายการเหมือนการสร้างบ้านได้นะ อย่างสร้างบ้านเนี่ยเวลาที่สถาปนิกเขาเขียนแบบใช่ไหมครับเขาก็จะมีการถอด บี โอ คิว ว่าเขาใช้เหล็กจำนวนกี่เส้น ใช้ข้อต่อจำนวนเท่าไหร่นะครับ สามารถแยกทุกอย่างเป็นหมวดหมู่ได้หมดเลย แต่สำหรับงานต่อเติมอย่างบริษัทเราเนี่ยไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันมีการแก้ไขครับ มันมีอะไรที่มักจะมาเซอร์ไพรส์เราเวลาที่เราเข้ามาทำงาน เราไม่สามารถคำนวณได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ซึ่งเราก็จะต้องมีการคำนวณในการเผื่อวัสดุไว้แล้วด้วย มันจะไม่สามารถถอด บี โอ คิว เหมือนงานสร้างบ้านได้ แต่ในใบเสนอราคาของเราเนี่ยเราจะแยกเป็นรายการเป็นราคาต่อตารางเมตร หรือราคาต่องาน บางอย่างเนี่ยเราสามารถทำราคาต่อตารางเมตรได้ เราสามารถคำนวณวัสดุได้ใกล้เคียงมากที่สุด เราก็สามารถทำราคาต่อตารางเมตร แต่บางอย่างราคามันอาจจะต้องเป็นต่องานผมยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเข้ามารื้อถอนแล้วกัน ถ้าเป็นงานรีโนเวทเขาอาจจะคิดเป็นราคารื้อถอนตารางเมตรละ ห้าสิบ บาท ซึ่งเขาทำเป็นร้อยตารางเมตร สองร้อย ตารางเมตร แต่ถ้าเป็นงานต่อเติมเนี่ยบางทีรื้อถอนแค่ สิบ ตารางเมตร มันไม่สามารถคิดราคาต่อตารางเมตรได้ เพราะว่าถ้าคิดราคาต่อตารางเมตร ช่างหรือผู้รับเหมาที่เข้ามาทำงานเนี่ยเขาก็จะขาดทุน เวลาคำนวณราคาค่าแรงของช่างเนี่ยมันจะต้องมีการถอดในลักษณะของการทำงานต่อวันด้วย และเขาใช้ลูกน้องกี่คนมันจะต้องคำนวณยิบย่อยมาก ไม่เหมือนงานสร้างบ้าน สร้างบ้านสมมุติว่าเราเรียกคนมาปูกระเบื้อง ตารางเมตรละ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย บาท แต่งานต่อเติมเนี่ยเข้ามาทำแค่ สิบ ตารางเมตร ไม่สามารถคิดเรทเดียวกับสร้างบ้านได้นะครับ เพราะว่าเขาใช้วันเวลาที่น้อยกว่า แล้วเขาใช้คน คิดง่ายๆเลยว่าถ้า หนึ่ง คนเนี่ยมูลค่า เจ็ดร้อย บาท ถ้าเขามากัน สาม คน วันหนึ่งเนี่ยก็ตก สองพันหนึ่งร้อย บาทแล้ว ถ้าเขาต้องปูกระเบื้องเนี่ย สี่ วัน ตก แปดพัน กว่าบาทแล้ว ถ้าคิดในแค่ตารางเมตรละ สองร้อย บาทเนี่ยช่างอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ มันจะต้องมีการคิดย้อนไปในเชิงที่ว่าช่างเขาต้องมาทำงานกี่คนกี่วัน ใช้วันเวลาประมาณเท่าไหร่ ต้องเผื่อเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ ย้อนกลับมาที่การเสนอราคาของบริษัทเรานะครับ เราก็จะมีการจัดทำเป็นใบเสนอราคาที่มีการบอกสเปควัสดุ แล้วก็บอกราคา ราคาบางอย่างเป็นราคาต่อตารางเมตร ราคาบางอย่างเป็นราคาเหมาต่องาน เราก็จะมีการแยกประเภทหมวดหมู่เลย เช่นคุณสร้างห้องหนึ่งห้อง ผมสมมุติว่าเป็นห้องเปล่าๆ เราก็จะมีการแยกว่าจะมีการลงเสาเข็มอะไรประเภทไหนความลึกเท่าไหร่ มีฐานรากไซส์เท่าไหร่ สเปคอะไรยังไงบ้าง มีงานสถาปัตย์อย่างไรบ้าง ปริมาณเท่าไหร่ อย่างผนังเนี่ย ถ้าเราคำนวณออกมาแล้ว เราหักลบประตูหน้าต่างไปแล้ว ต้องเหลือกี่ตารางเมตรนะครับ เราจะไม่มีหมกเม็ดว่าเราคิดคำนวณราคาผนังแล้วเราไม่หักลบประตูหน้าต่างให้ลูกค้านะครับ ไม่ใช่นะครับ เสาเอ็นคานทับหลัง พวกนี้เป็นโครงสร้างนะครับที่ต้องคิดราคาแยกออกมาจากงานก่อผนัง ต้นทุนมันจะไม่เหมือนกัน การทำงานเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาต่างกัน ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะมีการคิดเป็นรายการรายการให้หมดเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาต่อกันเมื่อเราทำงานไปแล้ว เราก็คิดราคากันไปตามปริมาณงานก็ว่ากันไป หรือบางครั้งบางอย่างเนี่ยลูกค้าเพิ่มนั่นเพิ่มนี่แต่ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปเนี่ยเราก็สามารถแถมให้ลูกค้าได้นะครับ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ผมบอกเลยผมแถมให้ลูกค้าซะส่วนใหญ่ นอกจากอะไรที่มันเยอะเกินไปจริงๆนะครับ อันเนี้ยเราอาจจะจำเป็นที่ต้องคิดราคา หรือบางอย่างที่มูลค่าค่อนข้างสูง ก็จำเป็นที่จะต้องคิดราคาจริงๆ พูดตรงๆก็คือเราก็ไม่อยากขาดทุนนะครับ ในการบริหารงานหนึ่งบริษัทเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็อยากให้เข้าใจ ราคาเราเนี่ยมันเป็นราคาบริษัท ซึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าบริษัทเราอ่ะมันจะไม่มีการทิ้งงานนะครับ ยังไงก็มีการรับผิดชอบที่งานจะจบได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งต้องบอกว่ามันแตกต่างกับราคาของช่างทั่วไปอยู่แล้ว ช่างทั่วไปที่รับงานกับลูกค้าโดยตรง ราคามันต่างกันอยู่แล้ว แต่ว่าความน่าเชื่อถือหรือความไว้วางใจเนี่ย อันเนี้ยก็คงต้องดูเป็นเคส by เคส เราก็ไม่อยากเปรียบเทียบนะครับ ช่างที่ดีก็มี ช่างที่ชอบหนีงานทิ้งงานก็เยอะนะครับ บางช่างเห็นว่าดี แต่ก็มาเสียตอนปลายก็มีนะครับ รับงานในหมู่บ้านมาสองหลังสามหลัง หลังที่สี่ทิ้งงาน เพราะว่า ต้นทุนหายกำไรหดไปแล้วนะครับ มันก็มีนะครับ อันนี้ก็ ว่ากันไป อันนี้ลูกค้าก็อาจจะต้องตัดสินใจกันดู แต่ว่าสำหรับบริษัทเรา เราพูดได้เต็มปากเต็มคำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยมีประวัติการทิ้งงานใดๆ อย่างที่บอกครับ เราทำงานปริมาณน้อย เราต้องการเน้นคุณภาพ เพราะฉะนั้นราคาเราอาจจะสูงกว่าเจ้าอื่นๆ อันนี้ลูกค้าก็อาจจะต้องตัดสินใจดู แต่สำหรับคนที่มี budget น้อย หรือยังไงก็แล้วแต่ แล้วอยากจะทำกับเราจริงๆ ก็อาจจะต้องคุยกันในหน้างานนะครับ ถึงวิธีการที่มันจะสามารถเป็นไปได้ เราอาจจะแนะนำให้อีกทีนึงในหน้างานได้เป็นเคสๆไปนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการต่อเติมบ้านนะครับ ผมก็ฝากบริษัทเราไว้ด้วยนะครับ บริษัทเราเนี่ยรับเฉพาะงานต่อเติมโดยเฉพาะนะครับ เราไม่รับงานสร้างบ้านหรืองาน renovate หรือว่างาน built-in นะครับ เรารับแค่เฉพาะงานต่อเติมที่เป็นงานชั้นเดียวนะครับสำหรับคนที่อยากทำสองชั้นเป็นระเบียงประเภทนี้เราอาจจะไม่รับ สามารถเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์เราได้นะครับ เราก็จะมีแพ็กเกจการต่อเติมบ้านที่เป็นห้องครัวห้องอเนกประสงค์สำหรับทาวน์โฮมหรือว่าบ้านเดี่ยว ไปดูโปรไฟล์เราได้ก็จะเห็นคร่าวๆว่า งานที่เราทำเนี่ยจะลักษณะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจที่อยากให้เราไปประเมินหน้างาน หรือว่าอยากคุยปรึกษากับ Admin คร่าวๆ ก็สามารถทักมาสอบถามกับทาง Admin ได้เลยนะครับ ในการนัดจองคิวประเมินหน้างาน ก็ต้องบอกว่าจะมีค่าใช้จ่ายในการ ประเมินหน้างานนะครับ step คร่าวๆในการทำงานของเรานะครับก็คือ หนึ่ง เราจะเข้าไปประเมินหน้างานเพื่อพูดคุยความต้องการของลูกค้าก่อน แล้วก็เอาความต้องการเหล่านั้นน่ะมาประเมินเป็นราคา อาจจะยังไม่มีแบบให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่การพูดคุยแล้วก็สรุปราคาในเบื้องต้นที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ step ที่สองนะครับก็คือการเขียนแบบ ซึ่งในการเข้าสู่ step ที่สองเนี่ยเราอาจจะมีการมัดจำการเขียนแบบนะครับ ต้องบอกตรงว่าเมื่อก่อนเราเคยเขียนแบบให้ลูกค้านะ แต่ว่าบางทีลูกค้าก็ไม่ทำกับเรา อาจจะเอาแบบของเราเนี่ยไปสร้างกับคนอื่น ต้องบอกตรงมันช้ำใจมากๆนะครับ ในการประเมินหน้างานเนี่ยเราเอาประสบการณ์ไปคุยเนี่ยจริงๆประสบการณ์ของเราเนี่ยมันไม่ได้มาฟรีนะครับ มันเสียเวลาผ่านเวลาเราต้องขาดทุนมาเราถึงจะเข้าใจ คือเราทำบริษัทมาเนี่ยเราทำรับเหมามาเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ขาดทุนกันไปเป็นหลักล้านนะครับ กว่าเราจะได้ประสบการณ์อย่างในทุกวันนี้มานะครับ อยากให้มองว่าในการประเมินหน้างานเนี่ยเราอะเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยเข้าไปคุยกับลูกค้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้า คุณโอเคกับราคาเนี่ยรู้สึกว่าใกล้เคียงกับ budget ที่มีเราก็ไปต่อกันก็คือการเขียนแบบในการเขียนแบบเนี่ยก็จะมีการมัดจำในการเขียนแบบนะครับ เราก็จะส่งต่องานเขียนแบบให้กับสถาปนิกของเราเนี่ยเขียนแบบให้ลูกค้า พอเราเขียนแบบเสร็จเนี่ยสมมุติเรามีการแก้ไขแบบ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง เมื่อสรุปแบบได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีการทบทวนราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ราคาเนี่ยตรงกับแบบที่เราสร้างจริง หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ราคากับงานเขียนแบบแล้วนะครับ เราก็จะทำในส่วนของ สัญญาก่อสร้างนะครับ แบ่งเป็นงวดงานต่างๆ ให้ลูกค้าดูก็จะมีเรท ในการแบ่งงวดงานตามมูลค่าเลยนะครับ เราจะมีเรทของเราอยู่ เช่น ต่ำกว่า ห้าแสน ต่ำกว่า หนึ่ง ล้าน หรือว่ามากกว่า หนึ่ง ล้าน มากกว่า สอง ล้านนะครับ เราก็จะมีเรทของเราในการแบ่งงวดงาน แล้วเราก็จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยอ่านสัญญาแล้วก็ทบทวนสัญญาก่อนที่จะมาเซ็นสัญญากับเรา หลังจากนั้นถ้าลูกค้าโอเคกับ สาม ข้อแล้วก็คือ หนึ่ง ใบเสนอราคา สอง งานเขียนแบบ สาม สัญญาก่อสร้าง ตรวจทานดูโอเคแล้วก็มาเจอเราแล้วก็มาเซ็นสัญญาต่อกัน แล้วเราก็จะเริ่มดำเนินการก่อสร้าง จะพยายามให้ลูกค้าไม่รอเรานานจนเกินไป นอกจากว่าในบางช่วง อันเนี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าในบางช่วงเนี่ยลูกค้าเข้ามาเซ็นสัญญากับเราค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะต้องจัดคิวกันไปนะครับ ก็ว่ากันไปตามคิว ลูกค้าที่เซ็นสัญญาก่อนก็จะมีโอกาสได้คิวก่อน ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนในการทำงานของเรา ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับทั้งเดือนเรามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ต่อเติมบ้านมากกว่า ห้าแสน บาทเนี่ยมีส่วนลด ห้าหมื่น บาท ต่อเติมบ้านมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท มีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาท หรือสำหรับคนที่ต่อเติม เก้าแสน บาทไม่ถึง หนึ่ง ล้าน เราก็มีพิเศษให้นะครับ อันนี้ก็ลองมาคุยกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าลูกค้าจะต้องนัดประเมินหน้างานกับเราภายในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีการเซ็นสัญญาภายในเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าเซ็นสัญญาภายในเดือนมีนาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะนัดประเมินหน้างานในวันสุดท้ายของเดือน ก่อนที่เซ็นสัญญามันจะมีกระบวนการในการเขียนแบบอีก ก็อาจจะเซ็นสัญญาในช่วงเดือนมีนาก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็นโปรที่จัดหนักตั้งแต่ต้นปีนะครับ ช่วง high season ของการก่อสร้างเนี่ยคือช่วงหน้าร้อนนะครับ คนที่จะทำบ้านต่อเติมบ้านเนี่ยผมแนะนำว่าทำในช่วงต้นปีช่วงหน้าร้อนหรือว่าช่วงหน้าหนาว พยายามอย่าทำในช่วงหน้าฝน ผมก็เลยจัดโปรโมชั่นให้กับ ลูกค้าในช่วง high season ไปเลยนะครับจัดหนักไปเลย ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันทำงานค่อนข้างยาก มันจะใช้เวลาในการทำงานเนี่ยค่อนข้างยาวนานกว่าในช่วงหน้าร้อน แล้ว budget ในการทำงานเนี่ยในการจ่ายค่าแรงช่างอ่ะก็สูงกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมาทำงานได้ครึ่งวัน แล้วไม่ได้เนื้องานอะไรเลย ฝนตกก็ทำงานต่อไม่ได้แล้ว บางทีเจออย่างเงี้ยห้าวัน สิบ วันเนี่ยต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องบอกให้ลูกค้าเข้าใจ อยากให้ติดตามโปรโมชั่นกันนะครับเป็นระยะระยะจะพยายามให้มีทุกไตรมาสแต่ช่วงหน้าฝนอาจจะมีส่วนลดหรือโปรโมชั่นให้ค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับโดยเหตุผลที่ผมกล่าวมา ใครสนใจที่จะต่อเติม เราก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บริษัท W Design and Construction นะครับสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับงานต่อเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับ หรือทักมาสอบถามกันได้ เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบคำถามให้นะครับ ถ้าไงก็ขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ